สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cynthia Drawing ในช่วง Basic ibisPaint อี พี ที่ เจ็ด ค่ะ วันนี้จะมาสอนการสร้างโฟลเดอร์เพื่อจัดเก็บเลเยอร์ประเภทเดียวกันไว้ด้วยกันนะคะ ขั้นแรกให้เราคลิกเครื่องหมายบวกแล้วกดที่คำว่าเพิ่มโฟลเดอร์ จะมีเลเยอร์โฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง อัน จากนั้นให้เราเปลี่ยนชื่อเพื่อป้องกันการสับสนว่าอันนี้คือโฟลเดอร์อะไรค่ะ ขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ วิธีสังเกตว่าอันนี้คือเลเยอร์หรือโฟลเดอร์นะคะ สังเกตได้จากไอคอนรูปโฟลเดอร์ด้านซ้ายล่างของเลเยอร์ค่ะ จะปรากฏรูปโฟลเดอร์เล็กๆอยู่ตามที่เห็นนี้เลย ต่อมานะคะให้เราไปยังเลเยอร์ที่เราต้องการนะคะ และคลิกที่ขีดสามขีดค้างไว้และเลื่อนออกไปทางด้านขวามือ ทีนี้เมื่อเลื่อนเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าข้างหน้าเลเยอร์ที่เราลากเนี่ยจะมีเส้นปรากฏออกมาหนึ่งเส้น เชื่อมระหว่างเลเยอร์และโฟลเดอร์นะคะ อันนี้จะแปลว่าตอนนี้เลเยอร์นี้ได้เข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วนั่นเอง แค่นี้เองง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะลากโฟลเดอร์ เอ้ย เลเยอร์อื่นๆนะคะ ที่เราต้องการ แล้วก็เราสามารถคลิกที่โฟลเดอร์ได้โดยตรงเพื่อเปิดหรือปิดเลเยอร์ได้เลยค่ะ สะดวกมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทำอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ของตัวตัวต้นไม้นั่นเองอันนี้ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจว่าโฟลเดอร์สำคัญอย่างไรค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราต้องการวาดรูปต้นไม้ และจะมีส่วนของใบไม้กับตัวต้นไม้ ตอนที่เราลงสีใบไม้เนี่ย เราก็อาจจะไม่ได้ลงแค่สีเดียว เราอาจจะลงสีของใบไม้ แล้วก็เงา ลงแสง ก็แปลว่าเราใช้ไปแล้ว สาม สาม สีนะคะ สาม เลเยอร์ด้วย ต่อมาเราก็จะมาลงแสงอีก แล้วก็อาจ เราก็จะอาจจะต้องลงอีก สาม สีก็คือสีต้นไม้ แล้วก็เงา แล้วก็แสงอีก แล้วต่อไปถ้าเรามีดอกไม้ด้วย เราก็ต้องลงไปอีก สาม สี และถ้ามีตัวผลของต้นไม้อีกก็จะลงไปอีก สาม สีเหมือนอย่างนี้เช่นกัน ซึ่งบางทีเนี่ยเราไม่ได้ลง สาม สีอยู่นะ เราถ้าเราทำละเอียดมากๆ เราอาจจะลงไป ห้า หก สี ห้า หก เลเยอร์เลย แต่อันนี้สำหรับตัวอย่างนี้นะคะ ถ้าเราใช้อย่างละ สาม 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 เนี่ย เราก็จะมีทั้งหมด สิบสอง เลเยอร์แล้ว ซึ่งถ้าหากว่าเราใช้หนักขนาดนี้ แล้วยังไม่รวมพื้นหลังที่เราอาจจะวาดเพิ่มอีก เช่นอาจจะวาดนกภูเขาหรือท้องฟ้าเพิ่มอีก ถ้าเรามีเลเยอร์มากๆ แอปเนี่ยจะค้างนะคะ แล้วทำให้เราทำงานไม่สะดวก ดังนั้นการสร้างโฟลเดอร์เพื่อจัดเก็บเนี่ยก็จะช่วยลดภาระการทำงานของแอป และช่วยลดอาการค้างของแอปได้มากๆเลยค่ะ โดยถ้าเราจะจัดเก็บเลเยอร์ต่างๆ พวกนี้นะคะให้ก็ให้เราสร้างโฟลเดอร์ของแต่ละ part เอาไว้เลย เช่น ของใบไม้เราก็สร้างโฟลเดอร์ใบไม้ขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วก็ลาก ลากเลเยอร์เข้าไปในโฟลเดอร์ใบไม้ แล้วก็ของต้นไม้ก็อีกโฟลเดอร์หนึ่งของดอกไม้ก็อีกโฟลเดอร์หนึ่งและผลก็อีกโฟลเดอร์หนึ่ง แค่นี้เองค่ะ แล้วก็จะสามารถทำงานได้อย่างสะดวกแล้วนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ